สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแฟนเพจถ่ายเล่นๆนะครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ ช่างอาจจะหมดแรงนะครับ เลยพักก่อนนะครับทำโอที วันนี้เราจะมาดูเจ้าเวฟ125บังลมนะครับ วาล์ว เป็น4 วาล์วนะครับ กำลังประกอบใหม่นะครับ โชคเป็นโชว่านะครับ ล้อหน้า ทอง จืดนะครับ เป็นของ DID นะครับ
ตัวนี้เป็นงานที่ส่งมาให้ทำแล้ว
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับคลิปนี้ ช่างเขาเหนื่อยหมดแล้ว เลยไม่ได้ถ่ายนะ
ที่ช่วยมาอุดหนุนร้านช่างเก่งเบียร์
เป็น นอนนี่เป็นงาน เลด อีกฝั่งนะเป็นรถในตำนานครับ หัวซีบีครับ เอาไว้แข่งนะครับช่วงนี้ โควิดเลยไม่ได้ไปไหนนะครับ เป็นงานสร้างครับกับมือนะครับ สเตอร์ก็เตรียมไล่นะครับ เดี๋ยวจะรอเก็บตอนเช้านะครับ เราจะถ่ายให้อีกทีนะครับ ฝากไป ยังพี่ๆน้องๆครับที่ทำรถนะครับ มาที่ร้านช่างเก่งได้นะครับ ร้านจะตั้งอยู่ เลยปตท.มาประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือ ทำข้อเหวี่ยง ทำฝา ทำเครื่อง จัดให้ในโบสถ์นะครับ ตามงบของลูกค้านะครับ และขอฝากเพจไปยัง เพจถ่ายเล่นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับแค่ มาถ่ายช่วงช่าง พักผ่อนนะครับ ทำโอทีหนักนะ ทำงานดึกนะครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับฝากด้วยนะครับแฟนเพจถ่ายเล่นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ